แม่งไอ้ตัวสุดท้ายละมึงต้องยิงมันให้ได้นะ มึง มึง นี่มึงยิงแค่อะไรของมึงเนี่ย
ฮ่าตูผิดเองแหละ
มึง มึงพลาดได้ยังไงเนี่ย
ตูรู้กูขอโทษกูยิงพลาดไปนิดหน่อยเอง
ยิงพลาดไปนิดใดเหรอนี่มึงยิงพลาดไปทั้งแม็กเลยนะนี่ความสามารถพิเศษมึงปะเนี่ยโอ้เราแพ้ละยอมแพ้เถอะ
มึงใจเย็นดิมันแค่ตาแรกเองนะเอาให้มันครบหกตาก่อนก็ได้หกตาไวเหมือนโกหก
โอ้ไอตัวสุดท้ายมันอยู่ตรงนั้น แล้วไงมึงไปยืนในที่เปิดแบบนั้นวะน่ะ
ฮ่าก็นึกว่ามันอยู่ตรงบันไดอ่ะ
เออใช่มันอยู่ตรงนั้นแต่มันมีขามันเดินมาได้ไอ้โง่สมองเหลวเอ้ย
เดี๋ยวมึงทำไมมึงหัวร้อนอย่างนี้เนี่ย
ที่ตูแพ้ก็เพราะว่ามึงทำตัวเหมือนบอทที่ไม่มีใครพูดถึงน่ะ
มึงก็ไม่ได้ดีกว่ากูสักหน่อยมึงตายไปก่อนกูด้วยซ้ำ
มึงกด scoreboard ดิ
ฮะ
กดดู scoreboard แล้วทีนี้มึงเข้าใจแล้วยัง
เข้าใจแล้ว
กูฆ่าไปยี่สิบแปดตัว
ครับผม
แล้วมึงฆ่าได้กี่ตัว
ศูนย์
และไอ้สามสมองเหลวนั่นมันยิงได้กี่ตัว
ศูนย์
คราวนี้ไปดูที่ปิงกูนี่
ปิงของนายเหรอ
ดูดิ
โอ้โห
บอกกูทีซิว่าค่าปิงมันเท่าไหร่
สองร้อยเจ็ดสิบสี่
ดูเหมือนปิงตูมันจะเยอะมากเลยสินะฮะ
ใช่แล้วแล้วนายยิงได้ยังไงในสภาพแบบนั้นน่ะ
แล้วทีนี้ขยายแท็บปิงซะ
หมายความว่ายังไงขยาย
ขยายดิเว้ย
โอ้โหมึงยิงไปได้ยังไงวะเนี่ย
บอกกูทีซิว่าปิงมันเท่าไหร่
เออ ไม่ไม่รู้ มันอ่านยากถ้ามันไม่มีคอมมา
ก็เพราะว่าปิงกูมันสูงมากก่อนกูจะเล่นกูต้องกดก่อนที่จะเข้าตาด้วยซ้ำ
ทำได้ยังไงอ่ะ
เห็นไอ้คนนั้นที่ตูยิงไปไหม
ครับ
ตูยิงมันไปเมื่อสองนาทีและสามสิบหกวิก่อนหน้านี้อีก
โอ้โหได้ยังไง
กูต้องมานั่งคำนวณการฆ่ายี่สิบแปดของกูแต่คนในทีมกูแม่งฆ่าใครไม่ได้เลย
เออ เออผมขอโทษ
พวกมึงนี่ทำให้ตูต้องพูดคำที่ไม่ควรพูดออกมาเลยเนี่ย
โอ้ ผมขอโทษเราควรที่จะแบบยอมแพ้ไปตั้งแต่แรกแล้วแบบขอขอโทษนะ
มึงรู้ไหมว่าอะไรที่มันเฟียที่สุด
อะไรเหรอ
ที่ดีที่สุดก็คือมึงนั่งเก้าอี้ gaming ราคาสามดอลลาร์แต่มึงคิดว่ามึงเป็นเกมเมอร์อะ ตอนนี้เนี่ยตูนั่งอยู่บนเก้าอี้พลาสติกเองนะเว้ย
โอ้โห
ไอ้เก้าอี้พลาสติกที่มารีสวยมากแม่งใช้อยู่อะ
โอ้